สวัสดีครับ ร้านโกเก๋งรีแมพนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ หน้าหมูแล้วนะครับ รีแมพสเต็ปใช้งานครับ บวกอุด อี จี อาร์ นะครับ คันนี้ เราจะแถมอุด อี จี อาร์ ให้นะครับ ถ้าเป็น Revo รุ่นนี้เราปี สองพันยี่สิบ นี้เราจะแถมอุด อี จี อาร์ ให้ครับ คันเร่งนะครับ คันเร่ง รอบครับรอบ คันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ เน้นใช้งานครับ เป็นรถขนส่งเชิงพาณิชย์นะครับ อ้าว เน้นใช้งานนะครับ คันนี้ครับ รีแมพสเต็ปใช้งานนะครับ จากร้านโกเก๋งรีแมพครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ